โดนแล้วครับโอ้ย น่าจะเป็นปลาช่อนครับตัวนี้ ปลาช่อนน่าจะเป็นปลาช่อน เดี๋ยว มาไหลมา ปลาช่อนปลาช่อนตัวไม่ใหญ่หรอก ปลาช่อนนะครับ ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า นะครับมันพื้นที่มัน รกมากกับปลาช่อนนะครับไซส์สวยทีเดียว กัดเตะแก้คันนะครับ สีน้ำเงินครับผมเตะแก้คันสีน้ำเงิน ก็หมายเนี่ยนะครับมีชะโดบล็อกขึ้นเยอะเลยแต่ตีไปตีมาครับปลาช่อนออกมากัด ดีเลยครับ สุดยอดมากครับ เตะแก้คัน สีน้ำเงินครับ